เหยียบอ้วนๆเหมันลื่นิงงเหยียบอ้วนเอากคจะถ่ายแบบนีนแล้วก็จะไม่เป็นาราเปอรดิปิดนี่เฮ้ยนี่่้เดียีกลอยว่องหนึงเท่ากับหนึงคันสิบล้อ จินาพีซเอ๊ะมันเล่นเอาหลังได้กับตายแล้วมันเล็กมาเร่อยบ้านเราอะเนี่ยเล่นได้ก็ไม่จับเอ้ยงูด้วยมาอยู่นี่มาเนี่ยมาอ้ตัวตัดคนเดียว mọi người có sắp khôn không khai thứ cả tân. Ni anh bên mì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 nh mình

โดยถ้ามีเจ้าหน้าท okay. ี่น okay okay. ั่งข้างๆด้วยก็ดีจะหันหน้ามาทางนี้นั่งแล้วก็กอดปิดหน้าได้ไหมใอ่ครับยัด